ขณะที่คุณชัยธวัช ตุลาธนหัวหน้าพรรคก้าวไกลและผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎร คือ พูดง่ายๆนะคุณชัยธวัชบอกป่วยเหรอในเมื่อพูดอาการกันแล้วนี่อาการอย่างนั้นอย่างนี้ ก็เปิดเอกสารสิเปิดเอกสารทางการแพทย์ออกมาสังคมก็จะได้เลิกสงสัยไงแถมยังโต้กลับไปยังอัยการด้วยนะคะเมื่อวานนี้อัยการท่านหนึ่งท่านปรีชาใช่ไหมคะที่ออกมาบอกว่าโอ้ท่านวิกฤตจริงๆนะคุณชัยธวัชบอกอัยการไม่ใช่หมอนะที่จะมาเป็นคนวินิจฉัย วันนี้คุณชัยธวัชค่ะบอกว่าคืออัยการอะที่จะมาวินิจฉัยอาการป่วยเนี่ยมันไม่ใช่อำนาจอัยการจริงๆเรื่องนี้ต้องว่ากันตามเอกสารทางการแพทย์ซึ่งเอกสารทางการแพทย์ว่าป่วยหรือไม่ป่วยป่วยยังไงเนี่ยมันก็จะเกี่ยวข้องไปถึงเหตุผลที่คุณทักษิณได้รับการพิจารณาพักโทษเป็นกรณีพิเศษด้วยประเด็นสำคัญก็คือคุณทักษิณมีเหตุผลในทางการแพทย์ว่า เป็นผู้สูงอายุเกินเจ็ดสิบปีป่วยไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ตามประกาศของกระทรวงว่าด้วยการพักโทษหรือเปล่า นี่คือประเด็นสำคัญดังนั้นคนที่จะให้คำตอบเรื่องนี้ได้ไม่ใช่อัยการแต่เป็นแพทย์กรมราชทัณฑ์และรัฐมนตรีซึ่งเป็นผู้อนุมัติให้พักโทษเป็นกรณีพิเศษดังนั้นทางที่ดีที่สุดคนที่เกี่ยวข้องก็ควรเปิดเผยข้อมูลให้ชัดเจนว่าคุณทักษิณได้รับสิทธินี้โดยชอบตามกฎหมายหรือเปล่า แล้วก็เหมือนกับท้ายกชุดเลยอะค่ะไล่เรียงไปเลยตั้งแต่กรมราชทัณฑ์รัฐมนตรีรัฐบาลคุณเศรษฐานายกก็บอกว่าทำถูกต้องตามกฎหมายใช่ไหมคุณภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกและรัฐมนตรีพาณิชย์เมื่อวานก็ออกมาบอกว่าอักเสบที่หัวไหล่หรือแม้กระทั่งครอบครัวคุณทักษิณ ถ้ามั่นใจว่าเรื่องนี้ทำถูกต้องตามกฎหมายแล้ว ก็เปิดเผยเอกสารทางการแพทย์สิเปิดออกมาเรื่องนี้ก็จบ คุณภูมิธรรมนี่พูดถึงขั้นว่าอะไรอักเสบที่หัวไหล่ ถ้าพูดออกมาได้ก็ต้องเปิดเผยเอกสารทางการแพทย์ได้สังคมจะได้เลิกตั้งสงสัยตั้งความสงสัยเลิกตั้งคำถาม
ซึ่งคนที่ให้คำตอบเรื่องนี้ได้ไม่ใช่อัยการจะต้องเป็นแพทย์นะครับกรมราชทัณฑ์อธิบดีราชทัณฑ์และรัฐมนตรีซึ่งจะต้องอนุมัติ นะครับในกรณีที่ ผู้ต้องขังเด็ดขาดได้รับการพักโทษเป็นพิเศษดังนั้นเนี่ยทางที่ดีที่สุดนะครับบุคคลที่เกี่ยวข้อง นะครับควรจะออกมาเปิดเผยข้อมูลเพื่อให้มีความชัดเจนว่าคุณทักษิณเนี่ยได้รับการสิทธิเนี่ยโดยชอบแล้วตามระเบียบประกาศแล้วก็กฎหมายว่าด้วยการพักโทษถ้ารัฐบาลนะครับหรือราชทัณฑ์รัฐมนตรี นะครับหรือแม้กระทั่ง ครอบครัวของคุณทักษิณเนี่ยมั่นใจว่า เรื่องนี้เนี่ยทำถูกต้องแล้วคุณท่านนายกก็บอกว่าทำถูกต้องตามกฎหมายเรื่องการเปิดเผยเอกสารทางการแพทย์นะครับซึ่งที่เป็นเหตุผลที่ทำให้ราชทัณฑ์เนี่ยเสนอให้ให้รัฐมนตรีอนุมัติการพักโทษเป็นกรณีพิเศษเนี่ยเรื่องนี้ก็จบครับผมว่าวิธีจบง่ายๆหรือเมื่อวานผมได้ยินคุณภูมิธรรมบอกว่าก็ท่านก็อะไรนะฮะมีอาการอักเสบใช่ไหมครับที่หัวไหล่อะไรเงี้ยก็ถ้าพูดออกมาได้ก็เอกสารทางการแพทย์นิดเดียวก็จบแล้วครับ จะทุกสังคมจะได้เลิกสงสัยไม่ตั้งคำถามกับรัฐบาล
ทีนี้เป็นพรรคก้าวไกลค่ะที่ถูกตั้งคำถามกลับเหมือนกันเพราะว่าผู้สื่อข่าวถามว่า พรรคก้าวไกลอาจจะยังตรวจสอบเรื่องนี้ไม่เพียงพอหรือเปล่าเมื่อเทียบกับเรื่องอื่นๆที่พรรคก้าวไกลพยายามผลักดันคุณชัยธวัชตอบทันทีเลยค่ะว่าเดี๋ยวรอดูผมบอกแล้วว่ายังไงเรื่องนี้ก็ต้องทำ ในฐานะที่เป็นฝ่ายตรวจสอบและจะทำไปพร้อมๆกับการผลักดันการนิรโทษกรรมคดีทางการเมืองเพื่อคลี่คลายความขัดแย้งเดี๋ยวรอดูจริงๆในที่ประชุมสภาสัปดาห์นี้มีหลายเรื่องมากแต่ก็มีการพูดถึงกรณีนายทักษิณทุกวันอยู่แล้ว
ขณะที่